ข้าว-ก๋วยเตี๋ยว กินแล้วอ้วนต่างกันไหม คุณชอบกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวมากกว่ากันคะ หมอเผยอะไรคือราชาแห่งแป้ง และถ้าอยากลดน้ำหนักควรเลือกกินสิ่งไหน วันนี้สนุกจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เว็บไซต์ข่าวของไต้หวัน รายงานกรณีที่สูตินรีแพทย์ โพสต์บน Facebook ให้ความรู้ในประเด็นที่หลายคนเกิดข้อสงสัย ว่าเมื่อต้องการลดน้ำหนัก ควรเลือกทานข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว คุณหมอบอกว่าข้าวขาวเป็นราชาแห่งแป้ง มีแคลอรี่ปานกลางประมาณ 130 แคลอรี่ต่อ 100 กรัม และอุดมไปด้วยวิตามิน B1 ซึ่งช่วยในการเผาผลาญ ย่อยง่าย และเป็นมิตรต่อระบบทางเดินอาหาร ส่วนเส้นบะหมี่ถือเป็นวัตถุดิบอาหารอเนกประสงค์ที่มีปริมาณโปรตีนสูง โดยเฉพาะบะหมี่โฮลวีต ซึ่งอุดมไปด้วยใยอาหาร และมักจะมีปริมาณธาตุเหล็กสูงกว่าเส้นบะหมี่อื่นๆ โดยคุณหมอชี้ให้เห็นว่าไม่มีผู้ชนะแน่นอนสำหรับการเลือกทานในช่วงลดน้ำหนัก เนื่องจากทั้งสองมีข้อดีและคุณค่าทางโภชนาการในตัวเอง ส่วนในแง่ของแคลอรี่ คุณหมอจางกล่าวว่าจริงๆแล้ว แคลอรี่ของข้าวและบะหมี่นั้นพอๆกัน แต่ประเด็นที่สำคัญคือ ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักควรใส่ใจการควบคุมปริมาณ การเลือกผลิตภัณฑ์จากธัญพืชไม่ขัดสี และการรับประทานผักและผลไม้ให้มากขึ้น รวมทั้งการเลือกทานโปรตีนคุณภาพสูง ดังนั้นขอแนะนำให้เลือกอาหารหลักที่เหมาะสมตามโอกาสต่างๆ และใช้ส่วนผสมที่หลากหลาย เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ